เสียงดังดีค่ะ ขอขอบคุณครับ อ่ะ
คนพร้อม
<laughs> นั่งอยู่นำกันกันตายกัน
บ่เคยเห็น
<laughs>
ว่า
เอาได้ยังพร้อมยัง
เอา
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมพร้อมพร้อม
เอาเนาะ
พร้อมนานเลยครับพร้อมนานแล้วอ่ะสวัสดี
ครับผมอ่ะสวัสดีครับแม่ร่าง
จ้า
คร
สวัสดีนะค
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดี
รับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ร่างครับสวัสดีแม่ร่าง
สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ
ครับ
อ่า ที่ได้เข้ามาติดตามแม่ล่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อนี้เนาะค่ะ
ครับ
แม่ล่างได้ มาเนาะค่ะได้มาอ่าจะมาทำพิธีเนาะค่ะ จะมาทวงเนาะค่ะ มาทวงบัลลังก์ขึ้นคือเก่าเด้อค่ะ
อ่า
ของงวด จะถึงนี่เนาะค่ะ ก็คือวันที่สิบหกเนาะค่ะ ก็คือ อ่าเมื่อนั่นเนาะค่ะ แม่ล่างได้มา ชมบารมีเนาะค่ะ มากราบไหว้เนาะ อ่าก็คือวันนั้นเนาะแม่ล่างได้ไปหาแม่บุญธรรมเนาะค่ะ ก็คือแม่บัวลีเนาะค่ะ ไปหาคุณแม่เพิ่นเนาะ อ่า ไปหาแม่บุญธรรมแม่ล่างพ่อแม่ล่างกลับมาแล้ว แม่ล่างก็เลย มาแวะเนาะค่ะ มาแวะ พ่อปู่ตาจันตาเซยายมีเฮาเนาะค่ะ ปรากฏว่าเพิ่นบ่ยอมเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นเถียงกับแม่ล่างเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะ เพิ่นบ่ยอมอย่างเดียว แม่ล่างบอกว่าผู้ขาแค่สิมา กราบไหว้มาขอพรซื่อๆแม่ยายายมีเนาะค่ะเพิ่นว่าแม่ล่างจำได้บ่ แม่ล่างเคยมาสร้างชื่อเสียงให้ กับย่า กับตาอยู่นี่แล้วเป็นหยังคือจังสิมาปล่อยปลาละเลยเพิ่นว่าเนาะค่ะ แม่ล่างเลยว่า ผู้ขาบ่ได้มาปล่อยปลาละเลยเด้แต่ผู้ขาตอนนี้คือผู้ขาอ่ากำลังสิสร้างชื่อเสียงให้อยู่กับที่บ้านทลาดก็คือเป็นที่ขอนตะเคียน เพิ่นโบกมือจั่งซี้เด้อค่ะแม่ย่า มันยังกะสร้างแม่ล่าง แม่ล่างเพิ่นซี้หน้าแม่ล่างเนาะค่ะ มื้อนั้นแม่ล่างนั่งสมาธิเนาะค่ะ นั่งซื่อกับเพิ่นเนาะค่ะอยู่ที่บ้านของเพิ่นเนาะเพิ่นเลยบอกว่าแม่ล่าง เพิ่นซี้หน้าแม่ล่างเนาะค่ะสิจั่งใดก็สร้าง แม่ล่างเคยมาเฮ็ดมาทำแม่ล่างต้องมา เพราะว่าปู่กับย่า ตั้งแต่แม่ล่างมาเฮ็ดมาทำมาสร้างชื่อเสียงที่ผ่านมาตั้งแต่พู้นมาจนป่านนี้ เงียบเพิ่นว่าเนาะค่ะ สถานที่ตรงนี้เงียบบาดนี้ ย่าสิบ่ยอม แม่ย่าอยากให้ แม่ล่างกลับมาได้บ่ ล่างเบิ่งเบิ่งล่างมื้อนั้นล่างเว้าจั่งใด กับตาจันตาเซ่กับยาแน่เพิ่นว่าเนาะค่ะอันนี้ก็คือยายมีเนาะค่ะเพิ่นเว้าเนาะ แม่ล่างก็เลยว่า มื้อนั้นผู้ขาเว้าอยู่ผู้ขาได้เว้าอีหลีว่าสิมาซอยเฮ็ดหลังคา ที่มุงหลังคาให้กับตากับยายให้ได้สมบูรณ์ตะก่อน นั่นล่ะ แม่ล่างคือปล่อยปละละเลยแม่ล่างคือบ่มาเพิ่นว่าเนาะค่ะ จนมื้อนั้นแม่ล่างจำได้บ่ ตากับยายที่ว่าแม่ล่าง อ่าได้ทำพิธีอยู่ที่บ้านห้วยน้อยเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปร่วมเนาะค่ะ ตัวเลขที่เพิ่นให้ร่วมมื้อนั้นก็คือเป็นห้า ห้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะแต่เลขออกหาหนึ่งค่ะเนาะของที่บ้านห้วยน้อยเนาะค่ะที่แม่ล่างไปทำพิธีก่อนที่แม่ล่างจะไปทำที่บ้านท่าลาดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นไปร่วมเนาะจากนั้นมาเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นล่อแม่ล่างอยู่ตลอดเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า ปู่กับย่าเห็นแม่ล่างอยู่เห็นยานพาหนะแล่นไปแล่นมาอยู่แต่แม่ล่างคือบ่แวะจักเที่ยเพิ่นว่าบานนี้ล่องแวะล่องล่องล่องกายเบิ้งเพิ่นว่าเนาะค่ะ อันนี้คือยายมีเนาะค่ะมื้อนั้น เพิ่นท้าทายเพิ่น บอกกับแม่ล่างเนาะค่ะคือความคือเพิ่นโมโหแฮงเนาะค่ะ แม่ล่างเลยว่าเสียเฮ็ดจังใดเสียผู้ขาเฮ็ดจังใดเพิ่นเลยว่าแม่ย่าขออย่างเดียวแม่ล่างสิไปเฮ็ดอยู่ไส ปู่ย่าบ่เคยว่า แต่ว่า อย่าขวมอย่ากายเพิ่นว่าเนาะค่ะ ให้แม่ล่างมาสร้างชื่อเสียงอยู่หม่องนี้ให้กับปู่กับย่าขึ้นคือเก่าเบิ่งกันนะเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะอันนี้คือยายมีเนาะค่ะ พ่อตาจันกับตาเซ่เนาะค่ะเพิ่นเลยบอกว่าแม่ล่าง แม่ล่างสิไปเฮ็ดอยู่ไสปู่ย่าบ่ว่าแต่ว่า ปู่ ขออย่างเดียวได้บ่เบิ่งหลังคามันเป็นจั่งใดเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นซี้เนาะค่ะ ปู่อยากให้แม่ล่างมาประสานต่อ ให้พาลูกศิษย์ลูกหาไฟฟ้าบริวารมาซอยในเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าใกล้สิเข้า ก็คือนับว่าหนึ่งใหม่เนาะค่ะงวดเนาะค่ะคือว่าแม่ล่างจะมาทวงสิทธิ์คืนครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็คืออ่าพร้อม อ่าอยากจะให้ที่ว่ามุงหลังคาตรงนี้เนาะค่ะอ่าให้เพิ่นเพิ่นขอกับแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ที่มุงหลังคาเนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับกับสายบุญเนาะค่ะหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะท่านใดที่มีจิตศรัทธาเนาะค่ะก็ให้เนาะค่ะให้มาซอยเด้อค่ะให้มาซอยกันร่วมกันสร้างซอยกับตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะอยู่ที่หลักกิโลสถานตรงนี้เด้อค่ะก็คือหลักกิโลเฮี้ยนก็ว่าได้เด้อค่ะก็ให้โทรมาหาแม่ล่างเนาะค่ะตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม เจ็ด ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็แม่ล่างก็จะขอแก้ข่าวเนาะค่ะสำหรับกับ อ่าพิธีเนาะค่ะ พิธีวันนี้เนาะค่ะก่อนที่ว่าแม่ล่างจะทำพิธีเนาะแม่ล่างก็จะขอบอกบุญ สำหรับก็คือของน้องแต้วเนาะค่ะ คือของน้องแต้วจะบวงสรวงอยู่ที่ยโสธรเนาะค่ะก็คือวันที่แปดเนาะค่ะเป็นเลิศดีของเพิ่นเด้อค่ะ เอฟ ซี ของลูกสาวแม่ล่างเนาะก็คือน้องแต้วแล้วก็น้องใบบุญเนาะค่ะเพิ่นจะบวงสรวงของพญานาคของเพิ่นเนาะค่ะก็คือว่าพญานาคก็คือเป็นพ่อของน้องใบบุญเนาะค่ะเพราะว่า อ่าแม่ล่างก็ขอเรียนเชิญนะคะ เอฟ ซี อ่าท่านอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลเด้อค่ะอยากจะมาร่วมพิธีกับเพิ่นณวันนั้นเนาะค่ะก็คือวันที่แปดเด้อค่ะกะให้อ่ามาร่วมพิธีบวงสรวงอ่านำน้องแต้วได้เด้อค่ะค่ะแม่ล่างกะขอแกงข้าวเนาะค่ะแล้วก็ครั้งสุดท้ายเด้อค่ะแกงข้าวบัดที่นี่ข้าวตอนนี้มีอยู่สามข้าวเนาะ <laughs> มื้อนี้เนาะ สุดท้ายคือที่เด็ด บ้านท่าลาด งวดสิมาพ่อปู่อุดมมาแล้วเด้อค่ะงวดสิมาพ่อปู่อุดมศูนย์แห้งบอกกับแม่ล่างว่างวดที่ผ่านมาว่างหันเป็นหยังแม่ตะเคียนแม่ย่าแสงจันทร์เป็นหยังคือบ่เขียนเก้าสี่ เพิ่นว่าเนาะค่ะเพราะว่าพ่อปู่อุดมบอกว่า ให้เอาไก่ไหว้ เซ่นไหว้ที่ขอนตะเคียนสี่ตัวเนาะค่ะแล้วกะแม่ล่างกับน้องแต้วเนาะค่ะปล่อยตองวดให้วันที่ โชคลาภออกห้าศูนย์เนาะค่ะตัวเลขออกห้าศูนย์ตกเย็นมาแม่ล่างกับน้องแต้วเนาะ ก็ได้ไปไล่สดเนาะค่ะก็จะมีอ่าทางช่องของอ่าอ่าคนกับช้างและไก่คำพ้องและไก่บ้าวที่แจ้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นไล่สดเนาะค่ะก็คือแม่ล่างปล่อยออกไปเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะกับแม่ล่างไห้สี่น้องแต้วไห้เก้าเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าเลขออกเก้าสี่อีหลีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าของน้องแต้วเข่าเนาะค่ะแล้วก็พ่อเหมือนแต่ว่าของแม่ยา ที่เพิ่นวงกลมให้เพิ่นบ่ได้เขียนเก้าสี่เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นให้ก็คือเก้าอ่าสามเก้าสองเนาะของงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะแต่กะอ่าบ่เป็นหยังเนาะค่ะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะแต่สำหรับแม่ล่างเนาะค่ะจะบอกแก้งข่าวคือวันที่สิบสี่ช่วงเวลาบ่ายสองโมงขึ้นไปเด้อค่ะ เอฟ ซี ที่บ้านท่าลาดเนาะค่ะอยู่ที่บ้านท่าลาดอ่าตำบลอ่าศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะก็คือวันที่สิบสี่ของ โค้งสุดท้ายงวดจะถึงก็คือพ่อปู่หลวงอุดมเฮา เพิ่นสิมาเทียมคู่กับแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะเพิ่นสิแก้ล่ำไห้เด้อค่ะของงวดจะถึงเด้อค่ะก็ให้กดคำว่ารอไปก่อนเด้อค่ะค่ะแม่ล่างก็อ่าแก้ข่าวบอกแค่นี้ล่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ครับอ่ะขอบคุณแม่ร่างครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
ขอบคุณแม่ร่างเนาะนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่ร่างจะ
ครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ได้ทำ
ติดตาม
ค่ะ
พิธีเนาะเดี๋ยว
นะครับจะทำพิธีเพื่อที่จะสื่อ
ค่ะ ค่ะ
ทำพิธีต่อนะครับ
อ่าขอที่หลักกิโลนะครับอ่ะนะครับ
รอ
ติดตามกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
รอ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 ยังไม่ได้ทำพิธีนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เด้อแต่เลขแต่ยังไม่ได้นะครับ
รอ
ค่ะ
ยังบ่ทันใดยังบ่ทันใดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ค่ะ เอาเอาเอาสมุดไอ้ที่ว่าเป็นเบอร์โทรแม่มาให้แม่ยินนี่แม่มาไว้ จ้ะเดี๋ยวแล้วไปแม่จุดให้แม่ใส่จานย่ายใส่ ให้เพิ่นจุดธูป
อ่ะ
เดี๋ยวฝนมันจะตก
เออแม่นครึมๆมาล่ะ
แม่นค่ะแม่
ขึ้นมาแล้วคือฝนจะตกนะครับ
มานะเด้อฝนเอ้ย
ไม่มันครึ้มตั้งแต่ไอ้
จานย่า
ไอ้นี่มา
จุดธูปให้แน่
มาตั้งแต่ปริญญามาแต่ประเทศเลย
เฮ้ยสิเตรียมเฮ้ยสิเตรียมท่ากระโดดน้ำแล้วบ่นั่น
มันครึ้มมาจากนู่นเลยใช่ไหม
<laughs> จานป้อมบ่ทันมาอย่าเฝ้ากระโดด
อาจารย์ป้อมอะไรจะมา
<laughs> ได้หรือบ่แม่
ยังฝนมาฮอดแล้วมื้ออื่นนี่พาลุยไปทางใด
เอารอไม่เกียรติคุณเด้แม่
ไปไส
ค่ะ
หึ
วันที่แปดจะไปบ่ไปน้ำเสาเนาะเพราะว่าจะไปไล่เก็บคลิป
ยังป้อม วันที่แปดไปเก็บคลิปทางใด
แม่นน้ำเสาพอคำคำมาเขาก็เข้าบ้าน
มาจากประเทศ
ที่ ว่าเสียเวลานะ ไล่เก็บแต่อยุดสักสามสี่คลิปก็ยังดีนะ
จะมาตกอยู่สีหอ หิวข้าว
ไปกับจีศูนย์นี่นะ ผู้ใหญ่ก็ ผู้ใหญ่กับเสียงอาหาร
นั่นอยู่ใน
เอายังไม่ปิดเลยครับผมโอ้คนดูสองพันกว่าไม่ยอมลง
เครื่องปริ้น
ยังไม่ได้เลขเลยเครื่องขึ้นมาก่อนแล้ว
รอนะครับ
รอรอจ้าพิมพ์คำว่ารอไว้ก่อนนะครับ
ติดตาม อ่าแม่ล่างก็เจริญนะ
โอ้พี่น้องเยอรมันโอ้ยขอบคุณหลายเด้อ
โอ้มีมีมี
ของผมต่างชาติก็มีนะครับ
เอฟซี ต่าง
เสียงดังฟังชัด
ต่างประเทศเบื้องน้ำเนาะ
เยอรมันเยอรมันจ้าโอ้ยดีใจหลายพี่น้องเยอรมัน
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะคะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะ
มีพี่น้องต่างประเทศมาอยู่คนหนึ่งน่าอิจฉาเนาะ
น่าอิจฉา อืม
กรุงเทพด้วยกรุง